สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องเล่าที่ตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของท่านผู้ประพันธ์ และรักษาบทประพันธ์นี้ไว้ให้คงอยู่กับสังคมไทยต่อไป บ้านนิยายจึงได้นำมาทำเป็นหนังสือเสียง เพื่อให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า เสียสัตย์ วันหนึ่ง เมื่อปลายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง มีเพื่อนผู้หนึ่งมาหาข้าพเจ้า เพื่อนผู้นี้ได้ไปประกอบอาชีพอยู่ต่างจังหวัด นานทีปีหนจึงจะได้เข้ามาธุระในกรุงเทพ เลยถือโอกาสมาเยี่ยมข้าพเจ้า ในฐานะที่ชอบพอรักใคร่คิดถึงและจากกันไปนาน เราดีใจที่ได้พบกัน สนทนาตามอัธยาศัย ไต่ถามทุกสุขซึ่งกันและกัน หลังจากสนทนาเรื่องอาชีพ ทุกสุข และดินฟ้าอากาศกันพอสมควรแล้ว เพื่อนผู้นั้นพูดว่า มีเรื่องเศร้าใจเกิดขึ้นสดๆร้อนๆต่อหน้า ผมอยากจะเล่าให้คุณฟัง บางทีเรื่องนี้อาจเป็นคติเตือนใจแก่บุคคลทั่วไป และผู้ที่มีอาชีพอย่างเดียวกัน อย่าให้เกิดเหตุเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไม่รู้จักสิ้นสุด เรื่องของเขานั้นมีดังนี้ สถานที่ที่ผมอยู่นั้นห่างไกลจากตัวจังหวัด เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในป่าใกล้ลำน้ำ มีโรงเลื่อยจักรและมีตลาดเล็กๆ สมกับสภาพของบ้านป่า ชาวบ้านนั้นส่วนมากมีอาชีพทำไม้และเป็นกรรมกรรับจ้างแรงงาน บ้างก็มีช้างไว้สำหรับรับจ้างลากจูงไม้ซุง แม้เวลานี้ความเจริญจะทำให้มีรถบรรทุกและรถแทรกเตอร์ลงลากจูง เครื่องยกว่านและเครื่องทุ่นแรงอื่นๆมากมายก็ดี แต่ช้างก็ยังเป็นสัตว์ที่จำเป็นจะต้องใช้งานเพื่อประโยชน์จะขาดเสียไม่ได้ ฉะนั้นที่ผมอยู่จึงมีช้างสำหรับใช้งานจำนวนไม่น้อย ช้างเหล่านั้นฝึกใช้การได้ดี ทั้งยังรู้เวลาทำงานและพักงานเลิกงานเป็นสำคัญ วันนั้นเผอิญผมอยู่ในที่นั้นด้วยจึงได้เห็นเรื่องราวได้ตลอด คือมีควานช้างคนหนึ่งรับเหมาขนไม้ซุงซึ่งกองไว้ใกล้ๆกับโรงเลื่อย ขนลงไปไว้ที่ท่าน้ำเพื่อรอเวลาน้ำมากจะได้ผูกแพล่องไป แกเริ่มใช้ช้างลากจูงไม้ซุงกองนั้นตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงวัน ยังคงเหลืออีกสองต้นก็จะหมดกอง ก็พอดีสัญญาณทางโรงเลื่อยดังขึ้น หมายถึงเวลาเที่ยงเป็นเวลาที่หยุดพัก ควานผู้นั้นใส่ช้างขึ้นจากท่าน้ำพอดี แล้วใส่ช้างให้เข้าไปที่กองซุง แต่ช้างนั้นชะงักอยู่ ไม่ยอมเดินเข้าไป เพราะถือว่าเป็นเวลาเที่ยงสำหรับพักผ่อน ช้างอื่นๆก็พากันหยุดพัก ควานได้นำไปใต้ร่มไม้ใหญ่ แล้วก็แก้ห่อข้าวออกมานั่งรับประทานกัน บ้างก็สวนเสเฮฮาหยอกล้อซึ่งกันและกัน ตามประสาของผู้ใช้กำลังเป็นแรงงาน ไม่ต้องมีภาระหนักใจรับผิดชอบในสิ่งใดทั้งสิ้น ส่วนควานช้างผู้ขยันเห็นช้างชะงักไม่ยอมเข้าไปก็พูดขึ้นว่า ไอ้เพื่อนยาก ลากลงไปตีนท่าอีกสักต้นเถอะ แล้วจึงค่อยพักผ่อนกินหญ้ากินน้ำ คงไม่เสียเวลามากนัก เมื่อช้างได้ยินดังนั้น ก็ยอมตรงเข้าฉุดลากซุงลงไปท่าน้ำต่อไป พวกเพื่อนๆควานช้างและกรรมกรที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ ต่างก็นึกว่า วันนี้ทำไมทั้งช้างและคนช่างขยัน แล้วก็ตะโกนล้อเล่นขันขันแกมตลก พากันหัวเราะสนุกสนาน เมื่อช้างขนซุงลงไปท่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควานช้างก็ใส่ช้างขึ้นมาทางเก่า เพื่อจะนำช้างไปพักใต้ร่มไม้ ครั้นผ่านกองซุงยังเหลืออีกหนึ่งต้น ก็ใส่ช้างตรงเข้าไปแล้วพูดว่า มันเหลืออยู่ต้นเดียวเท่านั้น ทิ้งไว้ทำไม ทำเสียให้มันเสร็จเรียบร้อย บ่ายจะได้ทำงานอื่นต่อไป ไม่ต้องเสียเวลา แต่คราวนี้ช้างไม่ยอมทำงาน ดื้อ นิ่งยืนเฉย หูกางอยู่ ควานเห็นเช่นนั้นก็มีความโกรธ ร้องด่าว่าไปหลายคำ ล้วนแต่หยาบหยาบ แถมยังว่า ไอ้มึงเนี่ย มันสันดานขี้เกียจและจองหอง ซุงเพียงต้นเดียวแค่เนี้ย มึงจะทำให้เสร็จก็ไม่ยอมทำ มึงคอยดู กูจะให้มึงอดหญ้าอดน้ำ มึงลองดีกับกูก็ให้รู้ไป ว่าแล้วก็จะเอาชนะช้างให้ได้ พลางเอาขอสับแล้วเอาส้นเท้ากระทุ้งหูสองข้าง ช้างนั้นเมื่อเห็นควานโกรธก็ยอมตรงเข้าไปฉุดลากไม้ซุงต้นสุดท้ายลงไปท่าน้ำแต่โดยดี ถึงกระนั้นยังไม่เป็นที่พอใจของควาน แกบ่นด่าไปตลอดทาง ครั้นถึงท่าริมน้ำ ช้างก็วางซุงลงเรียบร้อย แล้วก็ใช้งวงตวัดขึ้นบนหลัง รัดตัวควานซึ่งไม่ทันรู้ตัว และกำลังบ่นอย่างคนปากอยู่ไม่สุข แล้วจับฟาดลงมากับพื้น ริมตลิ่งท่าน้ำ ขาดใจตายทันที ท่ามกลางหมู่กรรมกรที่คอยผูกแพไม้ซุง และพวกล่องแพ ต่างก็เห็นเหตุการณ์โดยตลอด แต่ไม่สามารถจะเข้าช่วยแก้ไขได้ทันท่วงที เพราะมัวตกตะลึง และไม่นึกว่าเหตุร้ายแรงจะเกิดขึ้น ช้างนั้นเมื่อจับควานฟาดลงมาถึงแก่ความตายแล้ว เหมือนจะรู้สำนึกตัวได้ จึงตรงเข้าไปยืน เอาขาทั้งสี่คร่อมศพไว้ น้ำตาไหลพราก พลางส่ายหัวอยู่ไปมา เหมือนจะรู้ความผิดที่ตัวได้กระทำลงไป และน้ำตาไหลคร่ำครวญ อาลัยควานซึ่งเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันมาแต่เก่าก่อน ต้องมาดับชีพลง เพราะอารมณ์โกรธของตนเพียงวูบเดียว ข้าพเจ้าได้ฟังเพื่อนเล่าแล้ว ก็พลอยสลดใจไปด้วย มานึกและคิดว่า แม้แต่ช้างซึ่งเป็นเพียงสัตว์เดียรัจฉานยังรู้จักโกรธ ในเมื่อมนุษย์ผู้ซึ่งเจริญแล้วไม่รักษาคำพูด เอาแต่ประโยชน์ของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ยอมเห็นอกเห็นใจช้าง ซึ่งเป็นสัตว์ที่นำผลประโยชน์มาให้ สัญญาจะให้พักก็ไม่ให้ตามสัญญา ครั้นช้างจะไม่ยอมทำตาม ก็มีอารมณ์โกรธ ไม่นึกถึงเหตุผลและคำที่ตัวพูดไว้ ดูถูกว่าช้างเป็นสัตว์ที่อยู่ใต้อำนาจของตน จะทำอะไรก็ทำตามความชอบใจ ขาดความเมตตาปราณี จึงต้องจบชีวิตอย่างน่าอเนจอนาถใจ เมื่อหวนมานึกถึงมนุษย์เราทุกวันนี้ มีจิตใจเสื่อมทรามลงมิใช่น้อย มีข่าวฆ่าฟันกันตายในหน้าหนังสือพิมพ์มากมาย เหลือที่จะจดจำได้ เกือบจะเป็นข่าวธรรมดา ผิดกับสมัยก่อน นานทีปีหนกว่าจะมีข่าวฆ่ากันตาย เห็นจะเป็นเพราะสมัยก่อน คนกลัวบาป และมีสัตว์มากกว่าคนสมัยนี้ แต่คนสมัยนี้ส่วนมาก มีแต่คำพูดไม่แน่นอน พูดกลับไปกลับมา มีแต่ความหลอกลวง ไม่รักษาคำพูด ไม่มีศีลสัตย์ ไม่มีความอายต่อบาป แม้แต่ช้าง ซึ่งเป็นสัตว์ที่ไร้เดียงสา ก็ยังมีความโกรธแค้น อาฆาตจนทนไม่ไหว ต้องสังหารควานถึงแก่ความตายเช่นในเรื่องนี้ หากมนุษย์เรายังมีชีวิตจิตใจเสื่อมทราม ไม่รักษาความสัตย์ เอาแต่อารมณ์ของตนเป็นใหญ่ เห็นประโยชน์ของตนเป็นสำคัญกว่าสิ่งอื่น ขาดความเมตตา คนผู้นั้นย่อมจะมีแต่ศัตรูมากกว่ามิตร และชีวิตย่อมจะไม่ยั่งยืนเหมือนผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ รักษาสัตย์ เห็นอกเห็นใจ มีจิตเมตตา รู้ให้อภัย คนผู้นั้นย่อมจะมีแต่มิตร ปราศจากศัตรูและภัยอันตราย จะไปไหนก็ไม่ต้องหวาดระแวง คอยระวังภัย นี่ก็เป็นรางวัลชิ้นหนึ่งของผู้ที่ประพฤติแต่กรรมดี ที่ทันตาเห็นในชาตินี้ก็คือ ความสบายใจที่ปราศจากศัตรู เรื่องเล่าเรื่องนี้คงให้คติและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ เรื่องต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามรับฟังกันได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ